มาเล่นแบบ UFO Simulator
นาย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 
ผมอะอันเนี้ยผมไม่ได้ซื้อแว่นกับที่ครอบจอสลับนะครับ
เฮ้ย
map
จับมือ
map เขาแถมมาให้ ผมไม่รู้ว่าเขาแถมมาให้ทำไม
ไม่ใช่โบราณเราฆ่าตัวที่มันมีอะไรอ่ะตัวที่มันมีแบบเครื่องประดับอะไรอ่ะนั่นแหละมันจะได้ของประดับอย่างนั้น
เออ นั่นแหละที่ผมจะบอก
ขนาดฉันมาเล่นหลังนายนั่นเนี่ย
ก็ฉันลืมอ่ะมีปัญหาไหม
ไม่มีปัญหาแต่มีปัญญา
โอ้โห ไปซื้อ ผมจะซื้อ UFO นะผม แอบมาเล่นนิดหน่อยนะ
ผมเนี่ยไม่ได้แอบมาเล่นนิดหน่อยหรอกสามร้อยอ่ะ จะสามร้อยบาทแล้วอ่ะ
โอ้ยต้องใช้ Robux ถ้าอยากจะได้เงินฟรีๆ แล้วมันมีแว่น drop มาด้วยนะ
เออ นายแล้วแบบ มีตู้อะไรแพงๆหน่อยไหมแบบ อุ้ยเก้าสิบแปดเลย ฉัน ฉันว่าฉัน จะ เอาไปก่อนดีกว่า เอ้ยเจอ girlfriend นายฉันเจอ girlfriend เนี่ยที่ฉันกระโดดอยู่เนี่ย girlfriend
Girlfriend บ้านนายอะดิหัวเบคอนอะ
เออ girlfriend เนี่ยมันเหมือนเนาะ
ชุดเหมือนแต่แต่หน้าไม่เหมือนเลย
ฉันสามารถจับนายได้ไหมเนี่ย
นายดูดิดู
ฮะ
โบมายว่าหูชินดีอยู่
เยอะเยี่ย เฮ้ยของตู้
ฮ่าฮ่าฮ่ามาดูด้วยกันดูด้วยกันดู
โอ้โหกูเต่าได้เงินแหละ
เองได้เงินฉัน มันไม่เหมือน girlfriend ชัดๆเลย มันไม่ค่อยเหมือนอะ
แต่ว่ามึงอะฉันจะเก็บเงินให้ถึงเท่าไหร่ดี
ถ้าเก็บเงินให้ถึงหนึ่งพัน แล้วซื้อ UFO อีกลำหนึ่งตรงไหนอะ ก็จะไปที่ shop มันจะซื้อ UFO ได้ตรงไหนเนี่ยฮะ
โอ้ได้กระต่ายธรรมดาว่ะ
เฮ้ยสัตว์เลี้ยงราคากี่บาทอะ
สิบบาทเลย
ฉันอยากได้อีดิทอะ ฉันจะสุ่มให้หมดตูดเลย อ่ะสามสิบกดไปเลย
ยูเอฟโอซื้อตรงไหนอ่ะอย่าบอกนะด่านต่อไป
ไม่รู้อ่ะ
ทำไมนายไม่ดูพี่กบพี่หลาไม่หมดก่อนอ่ะ
ฉันขี้เกียจดู เฮ้ย ขอให้ได้อีดิทนะ ไม่อยากได้ common เฮ้ย legendary legendary
ไอ้ได้ตัวเดียวกันเลยด้วย
อยากได้ legendary แต่ได้ common โอ้โห
เย็นคนละที่
ฉันอยากได้ legendary อืม ขอ edit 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 common common ไม่เอา common ดิเฮ้ย
อืมได้ตัวนั้นซ้ำอีกแล้วเหรอ
เออดิ โคตรแย่เลย มาดูซับพลังงานคนนี้ดีกว่า ไอ้กระต่ายนี่แม่งไม่ควรจะมาเป็นลูกของฉัน อือหือ
เฮ้ยมันอย่างน้อยๆมันก็เบิกเงินบวกบวกเงินนะ
แต่มันบวกน้อยอ่ะ
มันบวกเท่าไหร่
โหมันเลเวลสามนะหนึ่งจุดห้าเอง
หนึ่งจุดห้าแต่ก็ยังดีกว่ามันมี เออแต่เรา
ถ้าจะซื้อ ยู เอฟโอ
เอ้ยมีตัวสามร้อยยี่สิบด้วยเหรอ
ตรง แล้วเราจะจะไปสุ่มสัตว์ให้มันหมดเงินหมดตูดไปเลย
อาโกลามา
โอ้จะมีเพนกวินแล้ว
เฮียโซเนรา อาโกลาคาโมซียาโซเนรา อาโก
ขอให้ได้ดี edit edit
ลาคาโม ซียโซเนรา
edit หรือไม่เอา common นะ
เย้ฉัน กำลังฆ่าตัว
ไอ้บ้า นี่มัน common ฉันไม่เอา common ได้ไหมเนี่ยฮะ ขอ edit สักตัวหนึ่ง
ดีดี เงินนายตอนนี้ฉันมีแปดร้อยฉันไปด่านต่อไปแล้วนะ
ฉันขอให้ได้ edit สักตัวได้ไหมเนี่ยฮะ
อืมนายเก็บไว้ไว้ด่านต่อไปเราจะได้ซื้อ UFO ป่ะ ฉันเริ่มปวดหัวแล้ว
เป็นหัวกับใคร
เดี๋ยวฉันฉันฉัน
อืม เฮ้ย เฮ้ย นาย นาย
อะไร
ได้ common
ไหน
ตัวสีม่วง
ไหน
เนี่ย common เนี่ย คูณหนึ่งจุดแปดแปด อะไรเนี่ยเอาไม่ควรใส่ ไม่ควรใส่เลย
ฉันก็มีเหมือนกัน ถ้าจะไปด่านต่อไปแล้วจะไปสุ่มสัตว์เลี้ยงด่านต่อไปดีกว่า
เอา ดูไอโปกลับมา ตอนนี้มีโซน วี ไอ พี ด้วยนะ
วี ไอ พี เราขอแค่อย่างเดียวทุกคนกดไลค์ให้เราได้ไหมอ่ะ
ถ้าทุกคนไม่กดเนี่ยทุกคนไม่รวยเลยนะ ขอให้จนเลย
ขอให้จนจน เราจะได้จนเหมือนกัน
จนเป็นเพื่อนหน่อย จนเป็นเพื่อน
ฉันกำลังทำลายตัวอยู่ตัวนึงน่าจะทำ สามร้อยกว่า
เหรอ
นายมาช่วยฉันหน่อย
นาย
ไม่ต้อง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 ช่วย
นายไปด่านต่อไปแล้วนะฉันจะไปได้ไงฮะ
ไม่ใช่ด่านอยู่ด่านนี้อยู่ นายฉันเห็นนายอยู่ตรงสัตว์เลี้ยงอ่ะออกมาทางด้านขวาในเจอฉันเลยน่ะ
ฉันจะขอให้สุ่มได้คอมบอน แน่ ไอหาเอ้ย เอาขายไปดีไหมเนี่ยฮะ ขายทิ้งไปเลย แล้วมันทิ้งยังไงถามหน่อย กดดีเหรอ เออว่ะ เขาจะให้
ต่อไปฉันว่าฉันจะไปเอ่อพัฒนาสัตว์
พัฒนาสัตว์เลี้ยงพัฒนาการ
ฉันว่าฉันจะพัฒนาอะไรวะ
ไอคนนี้มันแข็งแกร่งจังวะ
ฉันด้วยฉันด้วย แปดสิบโอ้ฉันสู้เวล สามร้อยยี่สิบนายบอกว่ามันแข็งแกร่งฉันสู้เวลสามร้อยยี่สิบน่ะ
เหลือสิบสี่แล้ว ข้ามมันเร็วลูกพ่อยูเอฟโอ
ทำไมนายเร็วจังวะ
ฉันว่าฉันจะเอา เฮ้ย UFO ผมเป็นลำใหม่แล้วหูเป็นลำสีเขียว
แล้วก็แล้วก็นายเราฉันก่อนแป๊บนึง เออ แล้วก่อนได้ โอ้ฉันเยอะกว่านายอีกเย่
หนึ่งร้อยเก้าสิบหกได้หูแมวด้วย ทุกคนเคยดูคลิปเมื่อวานเปล่าครับ ถ้ายังไม่ดูไปดูได้นะครับ
โอ้ฉันมีเงินอยู่พันหนึ่งบ๊ายบาย ไปด่านต่อไปแล้วนะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
บาย